ชูขึ้นมาแล้วพร้อมแล้ว
โอ้โห น้องโตลงด้วยอ่ะเนี่ย เสียใจเหรอ
619ที่5 619ที่5โอ้ยจันทรของเขา ทำไมเขาเก่งเราเนาะลำพูนแข็งแรงเหลือเกินอันดับที่2พันธิวาพันธิวา โอ้พันธิวาทำได้ดีติดตูดพันธิวามาอีกพันนึงอีกยังไง
ไล่เข้าไปแล้ว
โยนแล้วโยนแล้ว
ไอโย โย
ฮะ
ลีโอเนี่ย
219เตชิตนะ
อ้าว ไม่คนเดียวกันเหรอ
ฮะ มันคนละคนกันลูกชายช้างป่าเขาเนี่ย
แยกร่างกันเนาะแต่วันนี้น้องโตนะครับ ระดับสั่งการ
ครับตอนนี้มันมืดเร็ว 5:30 มืดเลยนะรับรางวัลเลยแข่งมาแล้วรับเลยตามที่ไหนเหี่ยวได้แจ้งผลไป ได้แล้วอ่ะ บอกแล้วเอฟซีเขาแจ้งมาบอกไอ้ไหวเป็นลูกอ่อนเป็นลูกผู้หญิงตอนนี้2 เดือนไม่โสดอย่าง
มันก็โคศกไม่โสดทั้งคู่ อะไร โอ้โห วันนี้น้องโตแจ๋วไปเลย ชะ ชะ
คุณประกาศเนี่ยปกติอยู่ห้องแอร์ก็ดีอยู่แล้วทำยังไงก็อยากจะมาเล่นกลางฝุ่นเนี่ย
แล้วบอกอยากได้ผิวสีแทน
ชีวิตทางฝุ่นอย่างเงี้ยลุกๆดอนๆฝุ่นตลบตกตลาดกันทั้งวันแต่เราไม่สร้างความเดือดร้อนบนท้องถนนนะ
ได้
ไม่มีอ่ะเราล่อกันในสนามอย่างเดียวเช้ายันมืดแหละ นักเรียนโตท่านใดมีความประสงค์จะแข่งอีก3รุ่นการแข่งขันที่เรียนเชิญ เรียนเชิญรีบไปสมัครครับ โอ้ทีมงาน น้ำ สปอนเซอร์
ทำไมวันนี้ต้มน้ำน้อยไง
น้ำหมดอ่ะ โอ้
อ้าวลีโอเสียเหรอ ลีโอเสียไปแล้วฟองขึ้นไปแล้วปู
แม่โตตันติกรที่เขาหล่อเหลือเกินนะที่สองพันทิวา ไปแล้วรอบสุดท้องท้องสุดท้ายแล้วพันทิวา ที่สามพิพัฒน์บุญชูที่สี่ศิวนิธรคีรีแดงนี่สี่คันอ้าววิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็มีมั้งอ้าว ที่ห้า 511 511ยังอยู่ชนินมณีสุขวิ่ง ชนินมณีสุขนี่เดินทางไกลจากเกาะเสม็ด
ใช่
กว่าจะมาแข่งรถต้องข้ามเรือเฟอร์รี่เกาะเสม็ดมาลงที่ท่าเรือตรงเพเนี่ย
เสียไก่ยิ้มเสียไก่ยิ้ม
โถเข้าไปที่หนึ่ง ที่สองพันทิวา ที่สามอ้าวไอ้สองคนนั้นใคร